เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม TexiBoss กันอีกไม่ไม่เช่นเคยดีกว่า <laughs> เพราะว่าอันนี้เป็น part แรกนะครับผมเราจะมาเริ่มกันเป็นแท็กซี่กันนะครับผมมาดูกันว่าเราจะเอ่อไปได้ถึงไหนนะครับเกมนี้ <laughs> ก็อาจจะไม่ได้เล่นเป็นเกมหลักนะครับเกมหลักก็คือ Driving Empire อีกเช่นเคยนะครับผมมาเรากด Play แล้วก็ มันจะให้เลือกรถนะครับผมอ่าเลือกรถเราเลือกเป็นคันไหนดีวะคันนี้เนี่ยเป็นเอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สี่หก นะครับผมก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะอันนี้ก็เป็นน่าจะเปโยป่ะวะถ้ามันมาชื่ออย่างเงี้ยเปโยอะไรสี่หกสักอย่างและนี้ก็เป็นซินเวียนะครับ เอส สิบห้า นะผมเป็นนิสสันนะฮะผมขอเลือกเป็นเอ่อซินเวียแล้วกันนะครับผมเพราะว่าน่าจะแรงสุดในสามตัวนี้แล้วนะครับโอเคอ่าจุดเกิดเราก็จะอยู่ที่อืมโชว์รูมเดี๋ยวขอเปิดเสียงก่อนนะครับ โอเค เราก็อยู่ที่โชว์รูมรถแท็กซี่นะครับผมแล้วก็จะมีพวก leaderboard อะไรตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ว่าใครขับไปกี่เมตรแล้วนะครับผม โอเคนี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะครับอันนี้เป็น Aventador S นะครับ Aventador S นะครับผมนี่คันนี้ อยากได้ว่ะอยากได้ว่ะ โอเคเรามาศึกษาระบบก่อนนะครับผมตอนนี้ เฮ้ยตอนนี้มันขึ้นว่า Hospital Rush อ่าเราต้องอันนี้คือเราต้องไปส่งนะครับต้องไปเอ่อรับรับอีกสองนาทีอ่ะมันจะมีให้รับนะครับผมอันนี้ เราก็เรียกรถมา แล้วเราก็เห็นไหมครับผมว่ารถเราตอนนี้สองดาวนะครับผมสองดาว สองจุดสอง ดาวก็คือถ้าไอตัว เอ็น พี ซี อ่ะมากกว่าสองดาวเราจะไม่สามารถรับแล้วก็ไปส่งได้นะผมแต่ตอนนี้ผมเห็นตัว สองจุดสอง ดาวตรงนู้นแล้วผมเราจะขับไปเลยดีกว่านะผมมาแล้วแท็กซี่มาแล้วครับผมแท็กซี่ เราจะติดไฟแดงไหมไม่ต้องนะ <laughs> อันนี้ สองจุดสาม ดาวนะผมเราไม่สามารถรับได้นะผม อ่ามาแล้วครับคุณเอ่อชื่ออะไรครับเนี่ยคุณคนนี้เอ้ยนี่มันลงรถเราต้องกด E เอ้ยต้องกด R นะผมกด R ค้างโอเคนะผมแล้วก็ดูที่แมปนะฮะเราต้องรีบไปส่งเขานะครับผม นี่ แล้วก็ดูขวาล่างเห็นขวาล่างไหมครับผมแบบอ่ามันจะมีขีดเขียวๆนะครับยิ่งเราไปส่งเร็วมากเท่าไหร่แล้วเราขับดีมากเท่าไหร่นะครับมันจะเพิ่มเป็นสองคูณสองหรือว่าคูณ หนึ่งจุดสาม อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่นะมันเราก็มาส่งตรงกรอบเขียวๆนะครับผม ผมมีเทคนิคนะครับตอนจอดถ้าอยากให้มันเป๊ะก็กดชิปนะผมมันจะเป็นการแบบรถเราจะไม่ไหลอะนะครับ โอเคตอนนี้เหลืออีกสี่สิบเก้าวินะครับผมผมคิดว่าผม จะไปรอที่เอ่อแถว hospital แถวโรงพยาบาลเลยแล้วกันนะครับผม นี่แถวจุดแดงนะฮะก็จะเห็นได้ว่าคนมาจอดรอเต็มเลยนะผมมีทั้ง จี หกสาม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็ อาร์ สามสี่ แล้วก็ซินเวียหมดแล้วนะครับ มา อ่า พวกนี้มาจอดรอรับหมอนะครับ ภารกิจนี้คือให้เรารับหมอนะครับ เอ่อ น่าจะได้เยอะพอสมควรเลยแหละนะครับผม นี่ เอ้ย มี สามห้าศูนย์ แซด อีกคันหนึ่งนะครับ มา ตอนนี้เหลือ ยี่สิบ วินะครับผม เออ มันจะมีแบบว่าถ้าแถวกลางเมืองอะไรเงี้ย พวกคนรวยๆมันจะเยอะนะครับผม มันจะไม่นั่งรถเรานะฮะ <laughs> เนี่ยตอนนี้คือเขาก็มาจอดจอดรอคนเต็มเลยนะครับผมก็ เกมนี้ผมว่ามันเล่นเพลินดีนะ ใครที่อยากเล่นก็มาเลย นี่ครับหมอ เราจะมารับคนข้างหน้าเลยครับ หมอก็จะอยู่นี่นะครับ เราต้องช่วยกับคนอื่นนะครับ ช่วยกันเก็บนะ อย่างน้อยส่ง ต้องอย่างน้อยส่งคนหนึ่งนะครับผม ถึงจะได้ตังค์นะฮะ เนี่ยเราก็รีบขับไปเลยครับผม ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน เห็นด้าน ด้านขวาบนไหมครับ มันจะมีเอ่อขีดอยู่นะครับ คือถ้ามันถึง สองพัน เมื่อไหร่เราก็จะได้ตังค์นะครับ นี่เราก็มาส่งนะ เออกด Q กับ E กด กด อุ้ย ทุย ชน ชน กด คิว อี เป็นการเปิดไฟเลี้ยวนะครับ กด คิว อี เป็นการเปิดไฟเลี้ยวนี่ เรารับเลย ตรงนี้หมอเยอะนะครับ ตรงนี้หมอเยอะนะครับ มา เราไปตอนนี้เรายังไม่ซื้อรถใหม่นะครับ เพราะว่าตังเรายังไม่ถึงนะครับผม <laughs> ปึ๊บนี่ กดชิปจอดไป โอเค ตอนนี้นี่ครับผมขีดครบ สองพัน แล้วมันก็จะโชว์ตรงนี้นะผมว่าเราส่งไปกี่คน ผมส่งไปสองคนแล้วผมได้ สองพัน บาทนะครับผม โอเคไหม นี่ก็ทุกคนนี่แหละได้ สองพัน บาทนะครับ โอเค ก็เป็นวิธีหาตังค์อีกหนึ่งวิธีนะผม ถ้ามันมีภารกิจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็นี่คือวิธีการเล่นของเกมนี้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น เอ่อ กดกลับตรงนี้ก็คือลงรถนะครับ แล้วก็อันนี้คือการลาดนะครับ การลาดนี้เราสามารถตกแต่งได้ด้วยนะครับผม โดยการกด build นะฮะ แต่ว่าเราจะมาเริ่มที่ car shop ดีกว่านะครับผมว่าตรงนี้ก็คือร้านขายรถ ดูซิว่ามีรถอะไรบ้าง อันนี้น่าเป็น Ford นะครับ Ford แล้ว Ford Focus เหรอ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ใช่เปล่า ไม่รู้ใช่ Focus เปล่า อันนี้รู้สึกเป็นเบนซ์หรือเปล่าวะ เบนซ์เก่านะฮะ แล้วก็ อาร์ สามสี่ อันนี้เป็น Evo X นะครับผม Evolution X นะฮะ รถก็มีประมาณนี้ครับผม นี่ สามห้าศูนย์ แซด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด อันนี้น่าจะเป็น Dodge นะครับ Dodge Dodge ตัวไหนไม่รู้นะครับ แล้วก็เป็น Camaro นะครับผม เป็น Bumblebee นะครับ แล้วก็ Mustang เป็นตัวเก่านะ Mustang ตัวเก่าแต่ไม่เก่ามากนะครับผม เอ่อ แล้วก็เป็น Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ นะ แล้วก็ Porsche Grand Canyon ทุย Porsche Cayenne นะครับผม Cayenne นะคันนี้ แล้วก็เป็น จี หกสาม Benz คันนี้ก็เป็นรู้สึกจะ Land เอ่อ Land Land เอ่อ อะไรวะ Land Rover นะครับ น่าจะใช่นะ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วย นี่เป็น Aventador S นะครับผม แล้วก็ Hennessy Venom เอฟ ไฟว์ นะครับ แล้วก็เป็น Bentley Continental จี ที นะครับผม คันนี้ แล้วก็คันสุดท้าย คันนี้เป็น แปดจุดห้า ดาวนะครับ ก็ สี่แสนห้าหมื่น เป็น Rolls Royce Wraith นะครับ Rolls Royce Wraith นะฮะ คันนี้ ก็ถือว่าสุด สุดในรุ่นอยู่นะ นะครับ มา ตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถซื้อคันไหนได้เลยนะครับผม มันจะจบยังไงวะ part นี้ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็เป็นแต่งนะครับผม แต่ง นี่แต่ง แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่แต่งดีกว่านะครับ แต่ง แล้วก็สามารถเพิ่มดาวรถได้จากตรงนี้นะครับผม นี่ มันจะเพิ่มเรตติ้งดาวเราได้ด้วยนะ แบบ luxury นี่ เราแต่งนี้ สามพันสามร้อย นี่ รถเราจะเป็น สองจุดสี่ ดาวเลยนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าสุดนะฮะ อันนี้ก็ไม่เพิ่มดาว รู้สึกแต่ง luxury จะเพิ่มดาวนะ อย่างเดียวหรือเปล่าอะนะครับ โอเค กดกลับไปนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมด โอเค แล้วก็เป็น modify นะครับผม modify เออ อันนี้พูดแล้ว <laughs> อ่า แล้วก็ build build ก็คือทำห้องนะครับผม นี่กด E แล้วก็สามารถเปลี่ยนพวกของอันนี้ได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ทำใน part นี้นะผม เพราะว่า part นี้เราจะมาปูพื้นฐานเบื้องต้นนะครับผม ใครแบบว่าอยากตามมาเล่นก็มาได้เลยนะ นี่ก็จะมีของอย่างนี้นะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาแต่งกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาแต่งกัน นี่ เราเอาเป็นเหมือนเดิมก่อนนะ เป็นกล่องนี้ใช่ไหม เหมือนเดิมก่อน นี่เราก็สามารถแต่งได้หมดเลยนะ นี่ แต่งได้หมดเลยนะ ก็แล้วแต่คนจะ custom เลยนะครับผม เนี่ย พวกยางอะไรนี่ก็ได้หมดนะครับ แล้วก็ paint paint ห้อง brick ก็คือตรงนี้นะครับผม นี่ เราก็สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับผม <laughs> โอเค แล้วเราก็มาอย่างต่อไปเป็น garage garage อันนี้ก็คือเราสามารถเปลี่ยน garage ของเราคือที่เราอยู่ตรงนี้ เออ เราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบ modern หรือว่าเป็นแบบ basic ผมว่าจะเอา modern ไปเลยนะผม จะข้าม basic ไปเลยนะฮะ หรือว่าใครอยากดู basic ไหมว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมก็อาจอาจจะซื้อให้ดูนะผม เพราะว่ามันแค่ ห้าพัน นะ ถึงเวลานั้นเราน่าจะมีตังค์เยอะนะครับ ก็เมนูทุกอย่างมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เออมีอีกอย่างหนึ่งคือซ้ายบน ซ้ายบนก็คือ garage เอ้ย เออ ก็คือแบบว่าเราจะไป garage ของคนอื่นนะครับผม อ่า อย่างเช่น ผมจะไป garage ของคนนี้ใช่ไหมครับ ผมก็กดไปเลยนะฮะ ก็ garage คนนี้ก็นี่ครับ ปกตินะผมไม่มีอะไรมากนะฮะ โอเค นี่ก็คือเบื้องต้น เออ แล้วก็มีตะกร้า ตะกร้าคือ shop นะครับผม พวกซื้อตัง game pass อะไรประมาณนี้ครับผม วี ไอ พี นะฮะ มันก็จะแต่งอะไรได้มากขึ้นนะครับผม โอเค ตอนนี้เราไปส่งคนกันดีกว่านะครับผม ตังเรามีอยู่แปดร้อยหกสิบเองอะแปดร้อยหกสิบเองอะโห ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะผม เราก็แค่ส่ง ส่งคนรัวๆเลยนะครับ ส่งคนรัวๆนะฮะ แล้วเราก็ไปเจอกับรถคันใหม่เลยนะครับผม โอเค ไปดูการส่งของผมกันเลยดีกว่านะครับผม ไฮ คนนี้บอกไฮว่ะ ไฮว่ะ เฮ้ย เรารีบไปส่งมันก่อนนะครับ เมื่อกี้เขาบอกอะไรไม่รู้ อ่า นี่ นี่เราเบิ้ลเครื่องนี้ด้วย มาครับ ไปคนต่อไป คนนี้กี่ดาวกันครับผม หนึ่งดาวได้อยู่ โอเค โอเครับมาครับ เราไปให้เร็วที่สุดครับผม อื้อหือ เครื่อง รถเราก็ช้าเหลือเกิน รถเราช้ามากนะครับผม ช้ามาก หืมมาดิ เราเร็วเราเร็ว ตอนนี้คูณหนึ่งอยู่นะครับ สังเกตจากขวาล่างนะฮะ ยิ่งเราขับดีหรือว่าเร็วแค่ไหนเราก็หุยคนนี้ส่งไกล คนนี้ส่งไกลครับ ส่งบนเขานะครับผม ส่งบนเขาผมว่าน่าจะได้เยอะนะครับผม หรือเปล่า <laughs> ส่งบนเขาน่าได้เยอะนะครับผม น่าจะตามระยะทางนะฮะ พยายามอย่าขับตกทางนะครับผม เพราะว่ารถอาจจะติดได้นะครับ แล้วเราก็จะเสียลูกค้าคนนั้นไปโดยปริยายนะครับผม นะฮะ แล้วก็ตั้งใจขับหน่อยนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เล่นเพลินนะครับผม โอเค เลี้ยวขวาครับ โค้งหน้า โอเค อืม ตอนนี้ยังคูณหนึ่งอยู่ครับ เราเสียจังหวะไปนะครับ เพราะว่าทางเลี้ยวมันเยอะนะครับเกียร์คูณหนึ่งจุดห้าชิบหายแล้ว โอ้โห ตอนนี้เราได้คูณหนึ่ง เพราะว่าเรา <laughs> พลาดนะครับ พลาด โอเค จอด จอดไม่ตรงเลยอ่ะหูเจ็ดจุดแปดดาวนี่ เฮ้ย แถวนี้มีแต่คนรวย มีแต่คนรวยอะครับ ไปครับ ไปต่อ เราดูว่าใครรับได้ครับ ไม่เลือก ไม่เลือกลูกค้าไม่ยากจนนะครับผม ไม่เลือกลูกค้าไม่ยากจนนะ แถวนี้ไม่ค่อยมีผู้โดยสารเลยนะครับ ไม่สาม ไม่น่าจะ first person ได้นะครับผม น่าจะได้แค่มุมมองเดียวนะฮะ เออ ผมว่า map map มันทำดีมากนะ เกมเนี้ย map มันน่าเล่นอะ map ใหญ่อยู่นะ ไม่ใช่ map เล็กๆนะครับ เอ้ย หนึ่งจุดสาม ได้อยู่ครับ โอ้โห กว่าเจอลูกค้าขึ้นมาครับ คุณลูกค้า ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ อ่า พาฉันไปส่งที่ เอ่อ ชิป มันคืออะไรวะ ชิป นอยชิปนะครับ โนชิป <laughs> ที่ไหนวะลูกค้า เฮ้ย มาแล้วลูกค้าบอกเฮ้ยขับเร็วจัง เฮ้ย เราได้คูณ หนึ่งจุดสาม ครับ โอเค โอเค นี่เบิร์นเครื่องโชว์ นี่ บอกพัก พัก in the box นะครับ ก็คือ อุ้ย โทษครับ โทษครับ ขอโทษครับ ไปแล้ว ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย <laughs> โอเค คนนี้กี่ดาวเอ่ย หนึ่งจุดห้า ได้อยู่ครับ นี่เรามารับอย่างนี้เลยแล้วกัน ไป ไปต่อ What's up What's up What's up bro What's up bro Old Town Peace Old Town คือเป็นแบบว่าเมืองเก่าอะไรอย่างงี้เหรอ ตึกเก่า ตึกเก่า นี่ไง ใช่ด้วย แบบตึกแบบ Old Town Road โอเค ปึ๊บ โอเค This is place สองจุดเจ็ด ดาวเราไม่สามารถส่งได้นะผม เราขยันหน่อยนะครับ ขยันหน่อยนะครับ อ่า เฮ้ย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  คุณจะมาแย่งลูกค้าผมเหรอฮะ คุณทำเกินสองดาวสองดาว เยอะอยู่ เยอะอยู่ เยอะอยู่สำหรับเราตอนนี้ Hi สวัสดี สวัสดีคุณลูกค้า อันนี้ไป Central City นะครับผม Central City ก็คือเป็นกลางเมืองหรือเปล่าวะ Central City นะ โอเค อืม ตรงเมื่อกี้มี ศูนย์จุดหก ดาวนะครับ โอเค ทันใจไหมครับลูกค้า โอ้ ทันใจมากเลย Park in the green box นี่บอกให้จอดในกล่องสีเขียว เราพยายามขับให้เร็วๆไว้นะครับ เพื่อที่มันจะได้คูณนะเฮ้ยหนึ่งจุดโอ้โห เฮ้ย คุณแย่งลูกค้าผมต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> หรือเราจะแย่งลูกค้ามันมากกว่าวะ <laughs> โอเค let's go hi สวัสดีไคเลอร์แคมป์นะครับ เขาชื่อไคเลอร์แคมป์ ไป Can you take me เอ่อ Sunset Grove นะครับ ไม่รู้ไกลหรือเปล่านะ Sunset Grove เดี๋ยวเราไปดูกัน ปึ๊บ มา ฉันจะพาไปให้เร็วที่สุดนะ คุณ ได้เลย ฉันไว้ใจนาย อย่าชนนะ โอเค ได้เลยครับผม ไปครับ ตอนนี้เรากดไป เก้าสิบ ไมล์นะครับ แปดสิบ ไมล์นี่ถือว่าแรงนะ เป็นร้อยนะครับผม อ๋อ แถวนี้เอ้ย อันนี้ห้างใหญ่นะครับ มอ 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 อืม ลูกค้ามาเที่ยวแถวห้างนะครับเนี่ย Sunset Grove ห้าร้อย New Area อ๋อ คือเราขับมา New Area เราก็ได้ตังค์เฮ้ย ศูนย์จุดห้า เดี๋ยวเรามาส่งคนนี้ต่อนะ แบบรับควบนะครับผม รับควบนะ อันนี้หกดาว เฮ้ย หนึ่งจุดสองดีกว่า หนึ่งจุดสอง โอเค we are here โอเค วิได้เยอะ ห้าร้อย ห้าร้อย ขอบคุณมากครับ ไป หนึ่งจุดสอง ดาวต่อครับ เราไปกันรัวๆนะครับผม รัวๆเลย โอเค สามพันแล้วครับตังค์หืม ตอนนี้ส่งไปครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผม ผมอาจจะตัดตัดการส่งนี้ไปเลยได้นะผม เพราะว่ามันอาจจะน่าเบื่อนะครับ <laughs> เออ เดี๋ยวผมจะมาอาจจะมารีวิวรถนะครับ รีวิวรถว่ามันส่งดีแค่ไหนนะผม คันถัดไปนะ ผมอาจจะรีวิวทุกคันในเกมนี้เลยก็ได้นะครับผม <laughs> รอแบบรอรวยกัน แต่ก็ไม่รู้จะทำได้ไหมนะ ผมอาจจะซื้อแบบข้ามข้ามคันข้ามขั้นไปเลยก็ได้นะครับผม ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวเราไม่ต้องเปิดนะครับ โอเค เฮ้ย เราก็ได้อีกห้าร้อยนะผม เพราะว่าเราขับมาเปิดแมปนะครับ เมื่อกี้กะไปยูเทิร์นไง เลี้ยวไม่ทันเลย ปึ๊บ โอเค เบิ้ลเครื่อง เบิ้ลเครื่อง ขอบคุณครับที่ไม่ลดตังค์นะฮะ เฮ้ย อันนี้ หนึ่งจุดสาม ดาว เฮ้ย หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดสาม บ้านอะไรแล้ว โอเค เราขอตรงไปแล้วกันนะผม เพราะว่าไปได้เหมือนกันนะฮะ Can you take me to mall เฮ้ย มอ เอ่อ ห้างใหญ่เราก็ไปมาแล้วนะ เมื่อกี้ ฟึบ อือหือ ขับรถ ขับรถยังไงครับเนี่ย ไม่ใช่มันนะ ผมเนี่ยขับรถยังไงวะเนี่ย <laughs> What the fuck โอเค let's go เลี้ยวขวาครับ ศูนย์จุดเจ็ด ดาว เฮ้ย เหมือนจะเห็นเหมือนรออยู่นานเลยนะ นี่ครับ เราจอดแบบ จอดแบบการไอ้นี่นะ จอดแบบถูกระเบียบนะครับ นี่ โอเค ลูกค้าได้แบบ พึงพอใจเรานะครับผม โอเค โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คุณลูกค้ามาตั้งไกลให้ผมแค่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเหรอ คุณลูกค้า ไอ้คนนี้เห็นยืนรอนานแล้วสงสารนะครับ รับหน่อยก็ได้นะครับผม <laughs> เฮ้ยหวัดดีแวนดอล เฮ้ย นี่เขาชื่อ เลสเลซี่ครอสนะครับ Can you take me to Sunset Grove เฮ้ย ที่เดิมที่เดิม Sunset Grove ที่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 ทุยที่เราไปส่งไอ้นั่นเลยนะครับผม ที่เราไปส่งไอ้คนเดิม ที่มันให้เราห้าร้อยป่ะ ใช่ป่าวะ <laughs> ศูนย์จุดห้า ดาว เฮ้ย ยังยืนอยู่เลยอ่ะเนี่ย เดี๋ยวเรามาไล่เก็บดีกว่านะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ขับงี้ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ซะด้วย ขอโทษครับคุณลูกค้า ขอโทษครับ <laughs> เฮ้ย ตรงนี้มี หนึ่งจุดห้า ดาว จำไว้นะ จำไว้ จำไว้ เดี๋ยวเราขับมารับนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขับมารับ เดี๋ยวเราขับมารับ ปึ๊บ อืม เลี้ยวขวาครับตรงนี้ โอเค ขอโทษครับคุณลูกค้า เกือบโดนรถ เกือบโดนรถตังนะฮะ อ่า โอ้สามสิบแปดบาท มีปืนไหมครับผม มีปืนไหมครับ เราไปรับไอ้หนึ่งจุดห้าดาวดีกว่านะครับผม น่าจะได้เยอะกว่านะฮะ อืม อยู่ไหนครับคุณลูกค้า ผมมาแล้ว คนนี้ใช่ไหม นี่ จอดแบบ perfect perfectly bro เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เวนดอลนี่คืออาชีพเขาหรือเปล่าวะ นี่หมอป่ะ เฮ้ยหมอ รอก่อนนะหมอ ผมยังรับหมอไม่ได้หมอ หมอไม่ขึ้นรถคนจนเหรอหมอ ผมบอกเลยนี่ซินเวียนี่ King เจ ดี เอ็ม นะหมอ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ King ดิ เออก็ผมให้เป็น King นะ เพราะผมชอบมาก แต่ไม่ใช่โฟคิงนะผม <laughs> โอเค เปิดไฟเลี้ยว นี่ จริงๆมันต้องเปิดก่อนถึงประมาณ สามสิบ เมตรนะ เฮ้ย นี่มีออโต้บานด้วย แบบ อืม ทาง ทางหลวงนะครับ เป็นทางใหญ่นะครับผมนี่ โอเค อุ้ยนี่เราขับเร็วดูครับ ดูขีดครับ ขึ้นรัวๆครับ ขึ้นรัวๆ ขึ้นรัวๆ TexiBoss ฮะ เกมนี้ เป็นเกมที่เล่นเพลินมากผมบอกเลย เล่นเป็นชั่วโมงยังได้ครับ รับส่ง รับส่งอย่างเงี้ย ว้า เฮ้ย รู้สึกจะมีไอ้นี่นะ อีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับผม อีกหนึ่งนาทีครึ่งเนี่ย มันจะมี Shopping Rush นะครับผม Shopping Rush เฮ้ย เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปนะครับ Shopping Rush ต้องโดนเรานะครับผม Shopping Rush หูแต่นี่ส่งไกลมาก เราจะไปทันไหม โอเค ถึงเป้าหมาย โอ้ ได้อีกสี่ร้อยครับ เป็นการขับเปิด map นะครับผม เฮ้ย เร็ว เราจะไป เราจะไป หุ้ย หกเจ็ดร้อยเลยเหรอ กีน่าได้ประมาณหกร้อยกว่าๆนะครับผม หกถึงเจ็ดร้อยได้เลยนะ โอเค หูแป๊บเดียวครับ ตังเราห้าพันแล้วครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองได้ทางไหนวะ กด เอ็ม นะฮะ เป็นการดูแมป เฮ้ย เฮ้ย หุย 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 <laughs> โห เหมือนเราจะเข้าวงไม่ทันหรือเปล่าวะทุกคน โอ้ ไม่ทันแน่อย่างงี้ หุยได้อีกหนึ่งร้อยครับ ไม่ทันครับ วงนี้ไม่ทันครับผมขับเออระเหย เออระเหยลอยชายมากนะ <laughs> ไม่เป็นไร เอาไว้ เอ่อ ภารกิจหน้าแล้วกันนะครับผม เพราะว่าอันนี้ไม่ทัน ไม่ทันจริงๆนะครับ เพราะว่าเราอยู่นอกเมืองอะ เรามารับส่งไอ้คนปกติดีกว่านะครับ ตอนนี้คือไปรีบยังไงก็ไม่ทันอะ ถ้าไม่ใช่แบบพวกแลมโบ <laughs> หรือว่าเฮนเนซี่เวนอม เฮนเนซี่เวนอมนี่น่าจะแรงมากนะ เอฟ ไฟว์ อะ เนี่ยเราเข้าไม่ทันปุ๊บมันมันก็ ไม่ให้เราส่งแล้วนะ ใช่ไหม หรือว่าเราเข้า หรือว่าเราเข้าได้วะ วง เฮ้ยวงก็ไม่ได้หายนี่หว่า เฮ้ย ส่งได้ ส่งได้ทุกคน เดี๋ยวขอไปส่งไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเรารีบมารับเลยนะ คนหนึ่ง เพื่อสองพันนะครับ เพื่อสองพัน อืม ขอส่งนี่ก่อนแล้วกัน เร็วสิ โอเค เก้าสิบกว่าบาท โอเค ถือว่าเป็นค่าขับเข้าเมืองนั่น โอเค มาเร็ว อันนี้เลยแล้วกัน โอเค ได้แล้วคนนึง สวยงามเพื่อน เฮ้ย ตอนนี้เหมือนคนทำน้อยนะ เพราะว่าขีดตรงนี้มันขึ้นน้อยมากเลยอะ เฮ้ย ผมให้ข้อมูลที่อะไรผิดไปก็สามารถคอมเมนต์มาแก้ได้เลยนะครับผม ยินดีที่จะรับฟังสุดๆเลยโหอันนี้ส่งไกลนะ อันนี้ส่งไกลนะครับผม ปึ๊บ นี่เลย เฮ้ย เพื่อน เฮ้ย เปโย เปโย <laughs> จอด วิอาสามสี่ว่ะ สามสี่สีขาวว่ะ เฮ้ย เราเป็นแท็กซี่ธรรมดาอยู่นะ โอเค รีบไปรับมาเพื่อน ช่วยกัน ช่วยกัน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อือหือ หูรถเยอะมาก รถเยอะมากนะครับ รถเยอะมาก โอเค ปึ๊บ อือหือ เฮ้ย พิกอัพ หูตรงนี้เป็นล้านคนอ่ะ เป็นล้านคนอ่ะครับ เป็นล้านคน บอกเลย ไป ถ้ารถเราเร็วๆหน่อยนะ น่าจะเสร็จไปแล้วนะครับผม เพื่อนก็ช้าเหลือเกิน นี่ขนาดผมมาช้านะครับเนี่ย อืม ขอโม้หน่อยละกัน <laughs> น่าส่งอีกประมาณคนหนึ่งก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม อืม คนที่สองนะฮะ อ๋อ มันเปลี่ยนที่ด้วย เปลี่ยนที่ ปึ๊บ โอเค สวยงามครับ ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ โอเค ไป อืม เหลืออีก ยังต้องส่งอีกหลายคนครับ โอ้โห เพื่อนไม่รีบเรารีบครับ เพื่อนไม่รีบเรารีบครับ เพื่อสองพันนะครับ ผมส่งล็อตนี้เสร็จผมก็น่าจะจบคลิปก็ได้นะครับผม จบคลิปแล้วนะฮะ แล้วก็ไว้ต่อกัน part สองดีกว่านะครับ สำหรับ TexiBoss นะฮะ โอเค อยู่ไหนอีก เฮ้ย อยู่นี่ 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 ปึ๊บ ขอแล้วกันนะคนเนี้ย มา ไปกับผม เชื่อใจผม เชื่อใจผมครับ อันนี้เขาเป็นพนักงานหรือเปล่าวะ อ๋อ ช้อปปิ้งรัด รู้สึกว่าคนพวกนี้จะไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งแบบให้เร็วที่สุดอะไรประมาณเนี้ย เออ นะฮะ เพื่อน โอ้ย สามห้าศูนย์ แซด เฮ้ย โดนซินเวียแซงได้ยังไงอะ รถนายก็ใหม่กว่านะนาย <laughs> โอเคครับ เราส่งไปสามคันนะครับผม โอเค ก็ถือว่าเป็น เอ่อ ถือว่าเป็น เดอะแบก แล้วกัน <laughs> หยอกหยอกหยอกคน เดอะแบก ของจริงคือคนนี้นะครับผม ขอส่งไปสี่คนเลยที่เหลือก็คนเดียวนะครับผม ก็ ทั้งหมดก็ถือว่าช่วยกันนะครับผม ช่วยกัน <laughs> โอเค สำหรับเกม เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมตังค์ผมไม่เพิ่ม ฮะ ทำไมตังค์ผมไม่เพิ่ม บั๊กเหรอ ปกติมันเพิ่มเลยนะ ปกติมันเพิ่มนะครับผม โอเค ช่างมันนะครับผม <laughs> โอเค เอาเป็นว่าสำหรับเกม TexiBoss ก็มีประมาณนี้นะผม โอเค ก็ตามมาเล่นได้นะผม อาจจะเจอผมอยู่นะ เอ่อ คนไทยเล่นไม่รู้เยอะหรือเปล่านะเกมนี้ ใครเล่นอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม โอเค แต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นนะครับ เพิ่งมาเล่น เฮ้ย เฮ้ย ชน ชน <laughs> เดี๋ยว โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับเกม TexiBoss หรือว่าคลิปหน้าอาจจะเป็น Driving Empire ก็ได้นะครับผม ใครที่รอ Driving Empire อยู่ก็ เออ มาแน่นอนนะครับผม มาแน่นอน แต่ว่าไม่บอกนะผมว่าคันไหน รอดูเอาเองละกัน <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ